วันนี้นะคะจะอยู่กับกระบะสี่ประตูนะคะ เป็นรุ่น Prime ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่าสเปคของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากจุดแรกนะคะ อันนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยว่าเครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย และถัดมานะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ และกระจังหน้าเป็นสีเทารมดำแบบนี้มาให้เลยนะคะ มีโลโก้มิตซูบิชิติดตั้งมาให้ด้วย ในส่วนของตัว Prime เขาจะเป็นคิ้วโครเมียมกันชนหน้าแบบนี้มาให้นะคะ จากโรงงาน ด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะล้อแม็กอันนี้ค่ะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะมาให้จากโรงงานแล้ว ถ้าเป็นรุ่นโปรนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ส่วนด้านข้างนะคะห้องกระจกมองข้างเนาะเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวมาให้ด้วยคิ้วกันสาดประตูนะคะจอก็ติดตั้งให้ และนี่ค่ะ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเนาะถ้าเป็นปุ่มอย่างเงี้ยก็คือรถคันนี้เป็น push start แน่นอนค่ะ ติดเบ้ากันรอยมือจับ Kevlar ให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้เลยนะ ส่วนภายในหนูลองนั่งให้ดูนะคะ ว่ามันกว้างแค่ไหนแต่หนูตัวเล็กไงเผื่อลูกค้าแบบว่าเอ้ยถ้าตัวสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเนี้ยมันจะติดไหมโอ้โหอย่างเซลเบสอะเขานั่งให้ดูค่ะเขาตัวสูงมาร้อยเจ็ดสิบนะคะก็นั่งก็ยังมีเหลืออยู่ตรงนี้ก็ไม่ติดมากค่ะ ก็ยังมีพื้นที่อยู่นะคะ แล้วก็ทางด้านหลังนะคะก็จะมี ยู เอส บี Fast Charge Type C ให้ด้วยนะคะนี่ลูกค้าสามารถชาร์จแบตตามใจชอบไปเลย และส่วนภายในนะคะพวงมาลัยก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะ และทางหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสเนาะขนาด เก้า นิ้ว มาให้จากโรงงานแล้วนะแอร์นะคะเป็นแอร์แบบออโต้พร้อม wireless charger มาให้ด้วยจากโรงงาน แจ้งก่อนนะคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะภายในค่ะสวยๆแบบนี้เลยหรูหราหมาเห่าเลยค่ะพี่เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้จอยได้มีการติดตั้งกระบะ liner ให้ด้วย อันนี้คือสปอยเลอร์ฝาท้ายอันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะพร้อมมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม ถ้าเป็นในรุ่น Prime เนาะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย จากโรงงานนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra เขาจะมีกล้องมองภาพรอบคันให้ด้วยค่ะกันชนท้ายก็มีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่โปรโมชั่นเลยนะคะว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะทำโปรดาวเริ่มต้นนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแต่งจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า มี roll bar เหล็ก มีกันชนท้าย มีอะไรให้หมดเลยค่ะพี่ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถทักเข้ามาหาจอยได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.